สวัสดีครับอยู่กับเราเลยครับแบบเสียงดังเลยว่า อยู่กับเราเลยครับวันนี้ในเกม Five Night at Freddy สี่ นะครับ โห โอเคในสุดมันก็มานะครับ สำหรับภาค demo <laughs> โอเคครับก็ ก็บอกไว้แล้วจะเล่น demo นะครับอืมโอเคก็ วันเห็นภาคนี้เขาบอกว่าต้องฟังเสียงเลยใช่ไหม หูแตกมาจากกูโอ้ย หูแตกแน่ เคยเล่นในคอมมาแล้วเปิดเสียงซะดังสุดเลย ฟังได้ยินจริงแต่หูแตก แล้วผมนี่ยังไม่รู้ยังแยกเสียงอะไรไม่ออกเลยนะน่าจะตายก่อน เขาบอกคืนแรกก็ยากโคตรแล้วนะกลัวนะเริ่มกลัวแล้วไป โอเคแป๊บนึงผมขอเพิ่มเสียงหน่อย ตอนนี้นี่บรรยากาศนี่โอ้โหน่ากลัวมากครับ อืม โอเค โอเคโอ้โหนี่ไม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 ่มีมินิเกมด้วยเหรอ โอ้โหเริ่มเลย นี่คือ double tap เพื่อที่โอ้โหแหลกแหลกชิบหาย อืม อืม อืมนี่เพื่อปิดประตูโอเค นี่ไปข้างหลัง flashlight โอ้มีพี่หมีน่ารัก อันด้านด้านข้างหน้านี่ไม่ต้องสนครับฟ็อกซี่มามาทีหลัง แหลกเกินไปแล้ว เปิดเสียงเบาหน่อยกัน หนึ่ง เอ เอ็ม แล้วมันเริ่มนานแล้วนะครับ จะเล่นเงียบๆนะครับเพราะยังไม่ยังไม่ค่อยรู้อะไรสักอย่างนะครับ ยังไม่ค่อยรู้อะไรสักอย่างยังไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะครับ ยังไม่มีตัวอะไรมาเลย ข้างหลังนี้มาคืนสองป่ะภาคนี้รู้สึกจะมีสามคืน demo อะสำหรับ demo ถ้าเกิดมันอยู่ไกลอ่ะเขาให้ส่งไฟฉายไปใช่ไหม ถ้าเกิดอยู่ใกล้ให้ปิดประตูเออ ไม่มีตัวอะไรมายังไม่มีตัวอะไรมา นี่ตีสองแล้วผมว่ามันน่าจะเริ่มมากันแล้วนะครับสำหรับ พี่หมีมันยังไม่มาใช่ไหม มันจะมาคาชิก้ากับบอนนี่นะครับ คือมันขยับช้าน่ากลัวนะครับ เคไม่มีตัวอะไรมานะ โอ้มา มันมีแล้วนี่หว่า มาแล้วนี่หว่า อย่าคิดว่าพี่หมีบอกอย่าคิดว่ากูยังไม่มาอะไรอย่างงี้ โอ้ยตายเฮือ กดผิดเนี่ยจะกดเปิดไฟ จะกดเปิดไฟ ตายเลย นี่คือหนึ่งอ่ะ คือหนึ่งอ่ะ นี่คือที่เรียกว่าคืนหนึ่ง ทำไมรู้สึกไม่ตกใจวะ เปิดเสียงให้ดังๆมาเลย เพราะว่าตะกี้ผมรู้แล้วว่ามันจะมาหลอกมาเพราะว่าผมเผลอไปปิดประตูไม่เปิดไม่เปิดไฟนะครับ ต้องเริ่มหนึ่ง เอ เอ็ม ใหม่ จะบ้าตาย แต่เวลาคลิปจะได้เยอะนะครับ เสียงเกมดังไปก็ขอโทษนะ เพราะมันต้องใช้เสียงเกมนะครับ เสียงมันโคตร เงียบ ต้องเงียบๆนะครับ เกมนี้ ไม่ค่อยชอบภาคสี่เท่าไหร่เลย ภาคสามยังดูน่าเล่นกว่าเลยครับ สนุกดี ปึ๊บไปข้างหลังดิ ยังไม่มา โอเคไปทางด้านข้างนี้ ภาคตบตอนนี้ก็ยังมีแค่สองอันอยู่นะครับ โปรไตโปรไต ยังไม่มานะครับ ดูด้านหลังบ้าง ยังไม่มีเพื่อนเลย พี่หมีพาเพื่อนมา ตะกี้นึกว่าจะโดนหลอกนะ ไม่มา รู้สึกตีสามมันจะเริ่มมาหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้น่าจะเริ่มมาแหละ รู้สึกเริ่มปอดๆยังไงไม่รู้ สาม เอ็ม แล้ว มาหนึ่ง ผมเริ่มใจเริ่มกลัวเนี่ย เพราะว่ามันยังไม่มาสักตัวเลย เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยครับ มาหนึ่ง สี่ เอ็ม แล้ว เริ่มโคตรกลัวนะครับเนี่ย นี่คือแรกมันทำให้ผมกลัวได้ขนาดนี้เหรอ ที่กลัวไม่ใช่กลัวอะไรครับกลัวเวลามันจะหมดไง ไม่ใช่กลัวแบบ โอ้โหเลยต้องสองชั่วโมง กูอยากให้เวลามันจบเร็วๆนะครับกลัวมันจะตายก่อน ครับสะสมเวลามาได้ขนาดนี้แล้วตายก่อนเนี่ย บางทีมันว่ากดไม่ติดนะครับหรือผมกดไม่ติดเอง ห้า เอ็ม แล้ว อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับอีกแปดนาที เกมนี้ไม่ใช่ความเร็วแต่มันใช้ความใจเย็นครับ แต่ถ้าเราไม่เร็วเกินเราใจเย็นเกินไปมันก็จะตายได้เพราะไอ้หมีข้างหลังนี้ครับ อืม โอเควิ่งวิ่งวิ่ง อ่าผ่านแล้วครับ โอ้ย นี่คือคืนแรก เติดเติดหกโมงเช้าวันอังคาร วันนี้วันพฤหัสเอ้ยวันศุกร์นะครับ Fun with Plus Tab มาแล้วมาแล้ว ถ้าเกิดเรากด X ทันมันจะสคิปไปสองชั่วโมงครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กด X ทันให้มันมาถึง X อะ เอาสัก ห้าสี่ สามสองหนึ่งศูนย์ไม่ได้ด้วย ไม่เดินมาสักทีวะ ไม่เดินมาเลยอ่ะไอ้ สปริงแท็บน้อยไอ้บักหำสปริงแท็บน้อย ไม่เดินมาวะ ไม่เดินมาเลยฟัก ไม่เดิน สี่สามสองเออถอยไอ้บ้า ไม่เดินมาสักครั้งเลย too bad นะครับ ก็ไม่ได้นะครับ เฮ้ยตีหนึ่งกับตีสองน่าจะหายไปเองไอ้บ้า น้อยเฟดดี้เฟดดี้แป๊บแปร อืม นี่คืนสองมันจะเริ่มยากขึ้นนะครับ ยากขึ้นไม่ยากธรรมดาแต่ยากมากนะครับ โอเค แล้วก็เอาไว้ part หน้านะครับ โอเคก็บ๊ายบาย ไว้เจอกัน part หน้า บาย